สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านพร้อมสวนทุเรียนนะคะ หลายท่านมองหาสวนผลไม้นะคะ ไว้สำหรับทำเป็นบ้านสวนไว้พักผ่อน ไม่ว่าจะสำหรับท่านที่รักธรรมชาตินะคะ หรือว่าต้องการซื้อไว้ทำเป็นบ้านพักวัยเกษียณก็ตามนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านพร้อมสวนทุเรียนค่ะ มีต้นมะพร้าวด้วยนะคะ ดินดีน้ำดีผลไม้ให้ผลผลิตแล้วค่ะ เนื้อที่ขนาด 339 ตารางวา พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลวังจันทร์ อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ปรับลดราคาค่ะ เหลือ 1,450,000 บาทเท่านั้น บนพื้นที่นะคะ มีต้นทุเรียน 3 ปี 20 ต้น มีมังคุด 4 ต้น อยู่ใกล้ถนนลาดยาง 60 เมตร อยู่ใกล้วัดเขาหินแท่น 650 เมตร ที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง นส4ค่ะ ไฟฟ้าเข้าถึงและมีสระน้ำอยู่ติดถนนสาธารณะ มีระบบสปริงเกอร์ วางไว้ในสวนอย่างดีค่ะ สนใจบ้านสวนทุเรียนจังหวัดระยองแปลงนี้ติดต่อนัดชมพื้นที่จริง โทรคุยนัดหมายล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ